น้อยไม่
สวัสดีครับพบกับคุณพ่อพาทำเช่นเคยครับ วันนี้คุณพ่อพาทำนะครับพามาชมวิถีชาวสวนนะครับ สวนมะพร้าวนะครับมะพร้าวดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับเนาะ
โดนถ่ายรูปทุกวันนี่เอา
นี่เป็นไงครับ นี่คือเซียนครับเซียน
เห็นอีกแล้ว
นี่เซียนคนเก็บมะพร้าวนะครับ
คนเจ็บเต็มดงเลยบ้าง
ดู <laughs> มะพร้าวสูงมากเลยนะครับผมก็ ต้องใช้ความ พยายามและความสามารถ นะครับ ความชำนาญการของส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะทำได้นะครับ ต้องฝึกฝนเอาหูล่วงมาแล้วครับ เนี่ยครับข้อดีของการมีร่องมะพร้าวนะครับ นี่การมีร่องน้ำแบบนี้ดีอย่างครับเราสามารถที่จะ ลงมาแล้วก็เอามะพร้าวนะครับลงในร่อง ร่องนี้ก็มีน้ำนะครับ แต่พอดีว่า มันมีสวะเยอะไปหน่อย อ่ะวันนี้พามาชมการเก็บมะพร้าวของชาวสวนดำเนินนะครับ เนี่ยมะพร้าวสูงมากเลยนะครับผม ริบลิ่วไปเลยครับแต่ว่าไม้ก็สูงตามด้วยเช่นกันนะครับนี่มีไม้ต่ออยู่อีกสามอัน ต่อ ถ้าต้นไหนมันสูงเกินนะครับก็ลงมาแล้วก็ต้องมีไม้ต่อ นี่ ตอนนี้กำลังต่อไม้ครับแล้วก็จะมีสลักเสียบนะครับเนาะอ่า ต้นมันสูงครับไม่ไม่ถึง สายตาต้องดีครับนี่ล่วงมาลูกตั้ม มาอีกทลายครับ ตะขอที่ใช้ตัดเนี่ยก็คมมากครับ อะไรครับผม สายตาคนสอยต้องดีด้วยนะครับต้องดูรู้นะครับว่า ทลายไหนพอที่จะตัดได้นะครับ ต้องเก่งครับต้องชำนาญจริงๆนะครับ เมื่อยครับ ในการแหงน ตัดมะพร้าวแต่ละทลายครับ เอาเอาติดครับติดครับ ลงมาแล้วครับ <laughs> อันนี้นะครับก็นะครับ ต้นนี้ไม่มีครับไม่มีทลายที่พ่อเอานะครับไปอีกต้นหนึ่งครับ นะครับการเก็บมะพร้าวครับลงมาเสร็จนะครับมะพร้าวนะครับอยู่กลางร่องแบบนี้นะครับนี่ครับ อยู่กลางร่องแบบนี้นะครับเราก็จะมีอาวุธพิเศษนะครับ เป็นไม้นะครับไม้แล้วก็จะมีปลายปลายแหลมนะครับเป็นเหล็ก เหล็กปลายแหลมนะครับสำหรับจิ้มมะพร้าวเพื่อที่จะ ดีดมะพร้าวนะครับลงร่องนะครับ เพื่อที่จะจะมีขั้นตอนหนึ่งการล่องมะพร้าวลงนะครับวิ่งไปตามร่องมะพร้าวไปที่ หัวสวนนะครับหน้าสวนแล้วก็ จิ้มอีกครั้งหนึ่งขึ้นฝั่งนะครับแล้วรถมาเอานะครับ จิ้มแบบนี้ครับชุย นะครับแล้วก็โยนไปเลยครับ โอ้ยโอ้ยผมไม่เป็นนะครับ นี่แบบนี้ครับ แล้วก็จะมีทีมงานนะครับ
อัมพวาเพ่นพ่าน
ล่องมะพร้าวนะครับตามร่องน้ำไป
โอ้โหสองวันคนบานเลยล่ะ
นะครับอันนี้
ไม่ใช่ตำรวจตอนนี้เพ่นพ่านเลยว่าไปเล่นต้นกระท่อมมาต้นสี่เมตร
นี่ต้องเก่งมากอ่ะ
เล่นกัญชา
คนใส่มะพร้าวอ่ะ
ตรงบางช้าง
นี่ครับต่อไม้ครับต่อไม้สูงมากครับต้นนี้ นะครับหลายสิบปีไปแล้วครับต้นมะพร้าวต้นนี้ก็อันนี้กำลังปลูกปลูกใหม่ครับปลูกแซมครับเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับไม่ใช่มะพร้าวแกงแบบนี้ มะพร้าวอ่อนปลูกแซมนะครับตอนนี้มะพร้าวอ่อนก็สองปีครึ่งครับ จะเข้าสามปีแล้วได้ขนาดนี้ก็โอเคครับเริ่มตก มีลูกแล้ว ตกทลายแล้ว
เข้าตามหมู่บ้าน
นี่ครับมะพร้าวเราได้แล้วร่วงมาจากต้นเสียบครับ โอ้อันนี้เบามากแสดงว่ากระรอกกิน อืมกระรอกกิน กระรอกมันกินเก่งมากเลยนะครับทะลุเลยกะลา กินเนื้อข้างใน ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ เสียบ โยน เสียบ โยน เสียบ โยน ให้มันลงไปในร่องน้ำนะครับแล้วก็เราค่อยล่องวิ่งนะครับจะมีคนลาก อย่างนี้เสียบ โยน อ่าแบบนี้เลย นี่ นี่ผู้ชำนาญครับผู้ชำนาญเดินมาแล้วครับ นี่ทีมงานสอยมะพร้าว <laughs> นี่นี่ครับผู้คำวอดในวงการมะพร้าวครับ อ่า นี่มีครีมตัดด้วยครับ นะครับ แล้วเขาก็โยนมานะครับ ลงร่อง นี่แบบนี้เลย มืออาชีพเขาทำไม่หนักครับ ไม่เหนื่อยครับ เราไม่เป็นนี่เหนื่อยครับ หนักครับ นี่ แบบนี้เลย ลงไปเลย ตึ้ม พี่ก็จะเสียบโยนนะครับ นี่มาแล้วครับ นี่ดูดู ชำนาญมากอะ่ะ ดูดิ มะพร้าวมะพร้าว แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งครับ ทีมชุดหนึ่งนะครับ เอาจากเอาจากไหนลองครับขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อรอที่รถจะมารับมะพร้าวของเรา
กินพอแล้ว
ดึงเลยใช่ไหม
ดึงเชือกดึงเชือก
อืมไม่ไม่ไม่เป็น เดี๋ยวก็เฉาะเข้าตาทำไงอะ
ฮะ
<laughs>
อ่าแทบจะตุดตูด แม่เขาก็เก็บมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วป่ะ เฮียเอิร์ธไปไหนละเฮียเอิร์ธ
ฟังนู้น
อ๋อ
ไม่ขึ้น